แล้วบอยรอได้ปีมากับปีเด้บอสิ ปากมาฟังลำไปนางได้บอกไปโดนติดต่อมีพอมีพอถ้าคนได้ปีได้ปีแล้วแค่รอพอกันได้น้องแต่งแต่งเกิดที่ตาตีตัดมือแต่งใจมาตอน แต่เออจะอ่อนละเมื่อตามอมากมาฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีจะที่ปันจรวดหลับจอกให้หวานยันแม็กใจเพื่อนหนึ่งไอเข้าป้าไปหิมพานต์น้องลำอยู่ทางทางจะเสียไอไป หัวใจแรกเลย เจอคนใช้ไว้ไผ่ไม่แย้มขอร้องจองก่อนเจอคนใช้ไว้ไผ่ไม่แย้มขอร้องจองก่อนเอาฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนกระดอนใจเทเทนอน แล้วบอยรอได้ปีมาก็กับปี บอส บอกขอตามซ้ำคำ เด็กแม่บอกขอตามซ้ำคำมักเมาฟังลำอีหลี
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
พ่ออนุรักษ์
นะคะ
พ่ออนุรักษ์กลับบ้านด้วยน้องซีรออยู่รถ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้แก้วนามาหูว่าผัวสิไปผัวสิไล่ผัวคนนี้
เอาว่าไปอีกเจ้าหน้ามา
ว่าหามกูจักหน่อยในติ
บอกกำลังฟังดี
แก้วน้
<laughs> เออบ้างน้องนี่เปียมาหาวมาขึ้นเธอ
โอ้กะว่าไปให้น้องได้หัวได้ยิ้มไปยังสลัดตาเอ้ย
มึงดูหลานน้องโศกเศร้าโศกามึงดู
เอ้ย
เออ
แม่เป็นอย่างขึ้นจากสายไหมไปแบบนี้ละเอ้ย
เอาใจขาด
ก็ว่าหมอมันเมียนโพดไหมถึงว่าปลอบใจน้องนี่แม่
โอ้อย่าไปคิดอย่างไรหล่ะเอ้ย
ไปคิดยังเลย
เอออยู่กับเอ้ยกับยิ่งนี่ล่ะ
ก็อยู่ไปนี่ล่ะอืม
เออ ผู้อยู่กับสู่ต่อไป
<laughs> อีเมียแล้วเบิดกรรมเบิดเวรแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวแต่เฮานี่ล่ะยังมีกรรมมีเวรอยู่ล่ะ
ำใกล้สิจบแล้วนี่
กับมีเว้นจังได
เอ้า มึงบ่ฮู้จักติดตัวกรรมตัวเวรเฮา
เอาผู้ใดละเอ้ย
อีพอเฮาหั่นเด้
ครับ พี่น้องลำเลียงบุญได้
เอาคือว่าอีพอเขาจังซาน
พ่อใหญ่กำนันเล่าเครียดเล่าขม
ทำ กรรมได้แก่ผู้สั่ง
ตั้งแต่หมูหักเล่าหักหลังแท่งข้างหลังพูน
โอ้
พ้นกรรมตกมาอยู่หอดลูกหอดเต้า
เออคือสิแม่
พัดอีพอบ่ให้อีไม้ไปกรุงเทพอีเมียเราก็บ่ตอมใจตาย
เออ
มาแล้ว
แม่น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 
แต่ว่ามึงสังเกตบอก
สังเกตยังพี่
ตกมาปีนี้โบวัชระเถ่าคักอยู่ได้เนาะ
เท่าแบบใด
เท่าจะไม่ได้รับเป็นพ่อผู้เหลว
อาปีกายนี่ก็เป็นพระเอกอยู่
เพื่อนให้เป็นพระเอกปีเดียวเท่านั้นล่ะเพื่อนล่อไว้
สันบอก
เออ
ไม่
ไปสีดนามาสองเทียแล้วด้วยหัน
เอา ก็ได้ยินข่าวว่าไปลอยไหมพ่อม
เออไปร้อยฮอดใหม่
อ้าว
เพิ่นร้อยฮอดหูดัง
ว่าแต่ พระโทษมานั่นติ
เออกันขี้ฝุ่นมื่อนี่ขี้ฝุ่นไม่ได้จับฮอดหูดัง ไม่ได้เข้าดังเพิ่นเลย
อีพูดว่าได้ขอนะเพื่อนนี่
ตา
จ๋าจ๋า
มึงเบิกเงินได้ไป
อุ้ยบ่ได้ได้ละเนาะ
กูกับบ้านได้สิไปไทยละครเหรอได้เขาต้องข้าวไปเบิก
เอาพูดได้ไป
มึงได้ไป
ไปหาหมอวันเข็มแท่งกับว่าเข่าน้ำ
อียังก็พ่อ
ไปลอยมาเมื่อวันเข็มแท่งบ่เข่า
โอ้ยมันจะได้โตนเค็มแท้
เพราะเขาแล้วเนาะมันเคียงไหล
ไม่อย่าง
ศูนย์หัวยิ้มนี่ คือหน้าเดียวเถอะ
กูหัวตัวนี้
หัวจี
ศูนย์ยังไงจะมาหนานี่
ก็ว่าอยู่
เบ้าบาปจะมาหนาเดียวมันขึ้นสอดแจ้งมันก็เข่งตายพอดีตัวหนาคนว่ามันกองเพศน่ะนะ เบ้าพื้นคนน่ะเบ้าครับเบ้าเนี่ย หัวยังล่ะลูก สายไหม บ่ต้องโศกต้องเศร้าไปเด้อลูกหลาแม่ของเจ้าน่ะเพิ่นก็ไปสบายแล้วอีกทั้งลูกสาวของพ่อน่ะมีความสุขดีได้ถึงเสียเดชเป็นสามีน่ะเสียครับ ผมว่าทั้งเสียน่ะคือสิมีปัญหาอย่างนะครับเสีย
บ่มีปัญหาอย่างเดียวครับพ่อกำนันระดับเสียเดชเนี่ยพ่อกำนันไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
โอ้ อาจิบ้านกลับกรุงเทพเมื่อใดล่ะครับบัดนี้
ว่าจะว่าใส่ไหมกับมือสาวครับพ่อกำนัน
โอ้ดีขึ้นกันล่ะครับเพราะว่าผมนี่นะคิดฮอดลูกสาวของผมอยู่น้ำกันจะขึ้นซะก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นนี่เนี่ยผมสิจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ให้ถือว่าเป็นการต้อนรับว่าที่เราเคยคนใหม่ของผมจะได้
อัน กูลงไปฉากว่าขนาดกูโจกที่ดังออกก้อนทอด หัวบอกหอยเซอรี่นี่
โอ้ยตายแล้วออกมาใช้ตับปลาเนี่ย
น้ำ
ที่
โอ้ยปลาก็ต่ำ
บอกมันไงค่ะ
บอก
น้ำอีน้ำ
วัดแต่ว่าใครวัดหลวงพ่อจะเริ่มเป็นเด้อ
ตายตาย
ไม่ยังพ่อ
ป้าเดินสามน้ำที่น้ำบริยินทีเดียวนี่
ก็มางอเก้าเลี้ยงโจกที่ดังอยู่
<laughs> มันอื่นน่าคุยกับมันไหนมาคุยเรื่องขี้ดังเดียวเนี่ย
มันไงแห้งสะดอกมันที่ดังเนี่ยเอิ้นเฮ็ดหยัง
โอ้ย อันว่าจีสั่งเสร็จได้เลยนี่
เอาสั่งเบิ่งดูข่อยกันนี้ตามใจพุ่นละจักโล แต่ว่าข่อยสินักก็มันอยู่พอข่อยผู้ใหญ่ก็มัน
โอ้ยมันคนละสั่งลูกเอ้ย
แบบ
มันมาเป็นสั่งตาสั่งแนวนั้น
ทางแนวใด
สั่งความแนวให้ไปเฮ็ดเสร็จได้เลยนี่
โอ้ว่าเจ้าสิได้
เออ
ได้ไปยังคะ
เมื่อแรกนี่สิจัดงานเลี้ยงต้อนรับว่าที่ลูกเขยนี่เตะน้ำก็ตุ้มตาเนี่ยเข้าตลาดไปเฮ็ดน้ำอยู่น้ำกินซะเด้
อ๋อ นี่คือพระเจ้าตัวจีน
เนี่ย จะไปจ้างมันเปลืองเงินไปข้ามไม่หยางตัวจีนเนี่ยเนี่ย สูสองเอ็ดกับพ่อแห้งหรอตัวใส่มันได้ย้อนเนี่ยไปหยัง
ที่ที่อีหลี
จากใจจริง
จัดแจกเลยพ่อ
เออสิแบงค์ไหนเลย
จ้า
น้ำในเฮ็ดเมนูของข้าว
อ่า
ค่ะ
ตุ้มตามในเฮ็ดของหวาน
กินมื้อแรง
มือแรกนี่เรา
เอาอิ่มหนังสำราญ
ถูกต้อง
มาค่ะ
ไปจัดการมันเรียบร้อยเด้อ
เอาชุมแพชุมพลชุมพวง จากตลกสาวหนาพักลูกตับไหมทอง
คนชุมแพ แพ้แล้วแก้วตาจึงอำลาที่ไปละแผนมาห่วง คนชุมพลที่เคยทนเขาเศร้าสวง คนชุมพวงได้ความเกี่ยวแค้นแทนที่ จีบกันมาตั้งนานมามันมาหลายปี กลับมาได้มาดี ทิ้งพี่ให้ตรมตรงแดงสาวชุมแพไม่น่าสูงแหลจะเดินเดือคุณสาวชุมแพไม่น่าสูงแหลจะเดินเดือคุณ คนชุมแพเรือแพแต่ลานยาโม คนซึนโซซึ่งเป็นหลานลืมเสียงปูน คนชุมพวงได้พวงได้เคียงได้คุม คนจนมุมก็คือหนุ่มลมละมูลโอ้แม่ตาสอนแลนก่อนแก่ละดินแดนต้นโคนปล่อยให้นมแม่มูลอาโดนดวงใจลายแดงสาวชุมแพไม่น่าสูงแหลกับคนชุมพวง เสียแห่งหนทนหักกันมาสี่ห้าปีกลัวหมายได้ผัวแต่กันละปันรวมห่วมสองแต่แล้วน้องก็ถือลุงจุงห่วงมองไปเสยผีเอ่ยเลยแพ้สาวชุมแพ้ที่ใจบ่มันเสมอมันคือเก่าโอ้ยได้นอละเอ้ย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 ละเชอเอ้ยเชอเอ้ยเชอเอ้ยเด้อแฟนเด้อละเด้อเด้อแฟนเก่า เสียได้สาวสิมาโยกโยกสิมกสีเขาเขาได้ห่วงทิ้งไอ้ละวิ่งวิ่งวิ่งละวิ่งวิ่งวิ่งละวิ่ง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 พ่อเจ้าละเศร้าตื่นเมาแอสาวซุ่มเพสามสูงแหล่ไอ้น้องอินชายอยู่คนเมืองสางเป็นหยังกันนอนั่งจึงเลื่อมก็จอดตัวไม่กี่รอโอ้นอละนอนอโอ้นอน้องนี่มันบ่แน่แต่สาวชุมแพทั้งคำขอนแก่นหัวใจเจ้าว่านักบ่แน่นบ่คือแผ่นนี่ละแผ่นแก่นคำใจเจ้าดำทำให้พี่มองมนบ่าวชุมพลเสียใจไปแพ้ย้อนสาวชุมแพป้าไอ้บอกแล้วล่าคำพองไปครองรักนุ่มชุม
จดหมายลาทิพย์ครับน้องซีธราทิพย์
ใครบ่ท่านเมาส่งเสียงแน่เลย